ไล่ล่า พิฆาต สมิงตาเดียว เสียงกรีดร้องเอะอะโวยวาย สับสนอลหม่าน ดังขึ้นที่บ้านพรานโด่งในตอนกลางดึก ของคืนเดือนมืด และตามด้วยเสียงปืนดังขึ้นอีกหลายนัด กำนันย้อยที่กำลังหลับสนิท ต้องสะดุ้งตื่น และเงี่ยหูฟังจนแน่ใจ ว่าต้นเสียงมาจากบ้านพรานโด่งแน่นอน แกจึงไม่รอช้า รีบกระโดดไปคว้าปืนที่แขวนอยู่หัวนอนแล้วหยิบเสื้อที่อยู่ใกล้มือเอามาสวมใส่แบบลวกๆพร้อมดันสวิตช์ไฟฉายกระบอกโต ฉายส่องทางไปข้างหน้า แล้วออกวิ่งมุ่งหน้าไปบ้านพรานโด่งซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก กำนันย้อย สังเกตเห็นแสงไฟฉายหลายดวงมาจากต่างทิศทางแต่มุ่งตรงไปยังเป้าหมายเดียวกัน และเมื่อกำนันรวมถึงชาวบ้านที่ถือมีดถือไม้ ตามแต่จะหยิบจับได้ในช่วงเวลาเร่งรีบคับขัน มาถึงบ้านพรานโด่งก็เห็นป้าสำลีนั่งร้องไห้ฟูมฟายอยู่ตรงหัวบันไดบ้าน ส่วนพรานโด่งที่เก่งกาจเรื่องคาถาอาคม และการเดินป่าล่าสัตว์ยืนถือปืนกัดกรามแน่นจนข้างแก้มแข็งเขม็ง โดยมีพรานเอี่ยมสหายรักของพรานโด่งยืนหอบหายใจจนตัวโยนอยู่ข้างๆ ซึ่งแก น่าจะวิ่งมาถึงก่อนกลุ่มของกำนันไม่นานนัก และในมือของพรานเอี่ยม ก็กำปืนลูกซองไว้แน่น จนเห็นเส้นเอ็นปูดโป กำนันมองตามสายตาของทุกคน ที่ยืนอยู่ก่อน พลันแกถึงกับตะลึงใจหายวูบ เพราะภาพที่เห็นกลางลานดินหน้าบ้านมันคือร่างของไอเด่น ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพรานโด่ง ที่แกฟูมฟักขัดเกลา อยากให้เป็นพรานสืบทอดต่อจากแก นอนเหยียดยาวไม่ไหวติงในสภาพเนื้อตัวเละเทะ เหมือนถูกกัดดึงจากคมเขี้ยวของสัตว์ร้าย ลำคอเป็นแผลขนาดใหญ่ เนื้อขาดรุ่งริ่ง เลือดไหลนองสาดกระเซ็นส่งกลิ่นคาวคละคลุ้ง เกิดอะไรขึ้นหรือพลานโดง กำนันเอ่ยถาม ไอ้สมิงตาเดียว พลานโด่งเอ่ยเสียงต่ำ ฮะ สมิงตาเดียว ชาวบ้านรวมถึงกำนันกล่าวทวนคำเกือบจะพร้อมกัน ข้าก็ไม่รู้ ว่าทำไมเมื่อคืนข้าหลับสนิท และไม่ได้ยินเสียงหรือสัญญาณอันตรายบอกให้รู้เลย ที่ข้าตื่นเพราะเสียงร้องโหยหวนของไอ้เด่น ข้าจึงรีบลุกขึ้น แล้วคว้าปืนออกมา แต่ก็ไม่ทันการ ไอ้สมิงตาเดียว มันกัดขย้ำลูกข้าอย่างบ้าคลั่ง ข้าซัดกระสุนออกไปหลายนัด แต่ดูเหมือนไม่ได้ระคายผิวมันเลย ไอ้สมิงโหดมันหันมามองข้าอย่างดุร้าย จากระยะที่ห่างแค่ห้าวา ประกอบกับหัวของมันที่มีขนาดใหญ่มหึมาข้าจึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันมีตาข้างเดียว และแดงฉานเหมือนมีถ่านไฟก้อนโต ที่กำลังลุกโชน และร้อนระอุ ส่วนตาอีกข้างปิดสนิท ซึ่งดูมันไม่สะทกสะท้านหรือหวาดกลัวปืนในมือข้าเลย และเมื่อข้าหันกลับไปเอากระสุนอาคมออกมามันก็กระโดดหนีหายไปแล้ว มันรวดเร็ว จนข้าตั้งตัวไม่ทันจริงๆพลานโด่งกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ข้าคิดว่า มันน่าจะเป็นไอ้สมิงตัวที่เคยปะทะกับพวกเราตอนที่เอ็งกับข้าไปนั่งห้างล่าสัตว์ในป่าลึกเมื่อสองปีก่อนว่าไอ้เอี่ยม พลานโด่งหันมาพูดกับสหายรัก ฮะ จริงเหรอวะ พลานเอี่ยมหันมามองหน้าเพื่อนพลางเอ่ยถามอย่างตกใจ ซึ่งพลานโด่งก็พยักหน้าแทนคำตอบ ตายแล้วว่า มันน่าจะโกรธแค้นที่เรายิงมันบาดเจ็บวันนั้น และเพิ่มความดุร้ายมากกว่าวันที่เราเจอมันในป่าแน่นอน นี่ถ้าพวกเราไม่ปล่อยให้มันหลุดมือไป ลูกเองคงไม่ต้องโชคร้ายอย่างนี้ แล้วนี่เองจะเอายังไงต่อล่ะ ข้าคิดว่าจะออกล่ามันให้รู้ดำรู้แดงในคืนนี้เลย เพราะวันนั้นพวกเราทำผิดพลาด ปล่อยให้มันหนีหายไป วันนี้มันถึงมีโอกาสมารอบทำร้ายไอเด่น ดังนั้นข้าจะไม่ใจเย็น ปล่อยให้มันได้ใจ แล้วกลับมาทำร้ายใครได้อีก แต่นี่มันดึกแล้วนะ ถ้าไล่ล่ามันตอนนี้ เราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แล้วอีกอย่าง ไอ้สมิงนั่น มันก็เก่งกล้าเอาการ บวกกับแรงอาฆาตแค้นที่มันมี ข้าว่า มันยิ่งเพิ่มความอำมหิตมากขึ้นอีกหลายเท่าตัวแน่ๆ ขนาดมันเข้าจู่โจมเราเมื่อครั้งก่อน พวกเรายังเกือบเอาชีวิตไม่รอด ทั้งๆที่พวกเราอยู่บนห้าง และมีทำเลที่ได้เปรียบ แต่มันก็ยังหนีรอดไปได้ แล้วถ้าครั้งนี้ เราออกไปล่ามัน ในขณะที่อยู่ในสถานะเสียเปรียบ ข้าว่าพวกเราจะแย่นะ แล้วเอ็งคิดว่า ตอนกลางวัน มันจะออกมาให้เอ็งล่ามันไหม ข้าไม่อยากเสียเวลาตามหา เอาตอนที่มันกำลังฮึกเหิม แล้วออกมาหาข้าเองนี่แหละ รวดเร็วดี ถึงจะเสี่ยง แต่ข้าก็ยอม จะให้ข้ามานั่งรอนอนรอเวลา ข้าทนไม่ไหวหรอก ถ้าเอ็งกลัว ก็ไม่ต้องไป อยู่นี่แหละ ถ้าข้าไม่กลับมาในตอนรุ่งเช้า ฝากเอ็งช่วยทำศพให้ลูกข้าด้วยแล้วกัน พลานโด่งพูด พร้อมหันไปมองป้าสำลี ซึ่งพรานเอี่ยมรู้ดีว่า พรานโด่ง กำลังอยู่ในอารมณ์พุ่งพล่านของความโกรธเกรี้ยว ที่ลูกชายคนเดียว ต้องมาตายเพราะไอ้สมิงโหด จนไม่สามารถควบคุมสติได้ และเขา คงปล่อยให้เพื่อน ไปผจญอันตรายคนเดียวไม่ได้แน่นอน ข้าไปด้วย แต่ขอเวลาข้ากลับไปเอาของก่อน พรานเอี่ยมพูด แล้วรีบวิ่งออกไปทันที โดยไม่รอฟังคำทัดทานจากพรานโด่ง เรื่องทางนี้ เอ็งไม่ต้องห่วง เดี๋ยวข้ากับชาวบ้านจะช่วยกันดูแล ว่าแต่เอ็งสองคน ระวังตัวกันให้มากๆล่ะ กำนันย้อยเอ่ยขึ้น หลังจากที่พรานเอี่ยมสะพายเป้ประจำกายกลับเข้ามา และพร้อมที่จะออกเดินทางเพื่อไล่ล่าไอ้สมิงตาเดียว ทั้งสองพราน ถือปืนลูกซอง ที่บรรจุกระสุนอาคมจนเต็มรังเพลิง เพื่อเตรียมพร้อม ลั่นไกได้ทุกเวลา ถ้าไอ้สมิงร้ายจู่โจม พวกเขาเดินตามหลังกันมา โดยพรานโด่งเป็นคนเดินนำหน้า และฉายไฟส่องทาง ส่วนพรานเอี่ยมเดินตามหลัง และทิ้งระยะห่างราวสิบเมตร โดยไม่ใช้แสงสว่างใดๆ พรานโด่ง ส่องไฟแกะรอยไอ้สมิงตาเดียว จนมาถึงเขตป่าที่เริ่มรกทึบ บรรยากาศมืดสนิท และเงียบสงัด ไม่มีเสียงนกกลางคืน ไม่มีแม้เสียงจักจั่นเรไร สองข้างทางแคบๆ เต็มไปด้วยวัชพืชและต้นไม้ใหญ่น้อย ถูกพันเกี่ยวจากไม้เถา จนดูยุ่งเหยิงดำทะมึน พลานเอี่ยม เดินระวังหลัง และทิ้งระยะห่างอย่างสม่ำเสมอ ด้วยคิดว่าไอ้สมิงโหดจะเข้าจู่โจมพลานโด่ง เพราะเห็นได้ง่ายจากแสงไฟฉายในมือ แล้วเขาก็จะเข้าตลบหลัง โดยไม่ให้มันตั้งตัว แต่ทว่าพวกเขาคิดผิด เพราะตอนนี้พลานเอี่ยมได้กลิ่นสาบเสือที่รุนแรงโชยมาจากทางด้านหลัง ซึ่งมันน่าจะใกล้มาก เพราะเขาได้ยินเสียงลมหายใจที่ดังฟืดฟาดมากระทบเข้าหู พลานเอี่ยมไม่กล้าส่งเสียงเรียกสหายรัก เพราะกลัวจะเป็นการเร่งเวลาให้มันเข้าจู่โจมเร็วขึ้น เขาทำได้แค่เพียง มองตามหลังพลานโด่งที่เดินทิ้งห่างออกไป โดยไม่ได้หันกลับมามอง และเพียงครู่เดียว แสงไฟฉายก็เลือนลับหายเข้าไปในเหลี่ยมหินก้อนใหญ่ ปล่อยให้พลานเอี่ยมยืนขาแข็งอย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย ไอ้สมิงนี่มันฉลาดปราดเปรื่องฝ่าที่คิด เอาไงดีวะเรา จะมาตายเพราะไอ้ตาเดียวเนี่ยนะ พลานเอี่ยมคิด พลางกอกตามองซ้ายมองขวา หาหนทางหนีเพื่อเอาชีวิตรอด ความตายกำลังคืบคลานเข้ามาหา จนพลานเอี่ยมไม่อาจรอช้า เขากระโดดพุ่งเหลาเข้าข้างทาง ที่มองเห็นเป็นพงหญ้าหนาทึบ ร่างตกวูบ แทรกลงไปในกลุ่มวัชพืชทันที ไอ้สมิงตาเดียว มันอ้าปาก ส่งเสียงคำรามลั่น แล้วพุ่งทะยานเข้าใส่ตำแหน่งที่เห็นเหยื่อจมหายลงไปในดงหญ้า หมายใช้น้ำหนักเหยียบย่ำให้กระดูกแตกหัก และในขณะที่ร่างไอ้สมิงร้ายกำลังกระโดดตัวลอยอยู่กลางอากาศ ทันใดนั้น เสียงปืนก็แผดสนั่นลั่นป่า ลูกกระสุนอาคม พุ่งเจาะเข้ากลางลำตัว จนร่างมหึมา เซสะบัดตามแรงกระสุน ล่วงแอกลงพื้น ห่างจากร่างพรานเอี่ยมไม่ถึงวา โหกู เกือบตายเพราะถูกไอ้ลายหล่นทับแล้วไหมล่ะ พรานเอี่ยมคิด พรานโด่ง เจ้าของเสียงปืน ยืนตระหง่านมองดูผลงานอยู่บนก้อนหิน ที่เขาเบี่ยงตัวหลบ แล้วแอบปีนขึ้นไป ตอนได้กลิ่นสาบเสือลอยมาเตะจมูก โดยไม่ต้องหันกลับไปมอง ให้มันรู้ตัว แต่ทว่ากระสุนอาคมของเขา มันไม่ได้ระคายผิวไอ้สมิงตาเดียวแม้แต่น้อย เพราะตอนนี้มันลุกขึ้นยืน พลางสะบัดหัวอันใหญ่โตไปมา แล้วส่งเสียงคำราม จนก้องสะท้อนไปทั้งพงไพร และแล้วไอ้สมิงร้ายก็เปลี่ยนเป้าหมาย มันกระโดดพุ่งทะยานเข้าหาพรานโด่งอย่างดุร้าย เพียงสามก้าวกระโดด มันก็ไปยืนแยกเขี้ยว ส่งเสียงคำรามอยู่ตรงพื้นข้างล่างเนินหิน ที่พรานโด่งใช้ปักหลักอยู่ เสียงปืนของพรานไพรที่เพิ่งเสียลูกไประเบิดสนั่นแบบไม่ต้องนับ จนลูกหมดจากรังเพลิง ลูกกระสุนอาคมทุกเม็ด พุ่งเข้าใส่ร่างไอ้เสือสมิงอย่างเหมาะหมิง ไม่มีพลาดเป้า แต่ทว่าเมื่อลูกปืนพุ่งกระทบร่างไอ้ลาย มันเพียงแค่เกิดเสียงดัง คล้ายลูกเหล็ก พุ่งกระแทกกับกำแพงที่ห่อหุ้มด้วยเหล็กหนา ลูกกระสุนอาคมไหลล่วงลงพื้น ไม่สามารถแทรกผ่านผิวหนังของมันได้เลย เฮ้ย ตายแล้ววะ ลูกปืนอาคมยังเอามันไม่อยู่ พลานเอี่ยมพึมพำเบาๆ ในขณะที่นั่งมองอยู่บนคาคบต้นไม้ใหญ่ ที่แกหาจังหวะในช่วงที่ไอ้ลาย หันไปสนใจพลานโด่ง แล้วรีบปีนขึ้นมา ไอ้สมิงตาเดียว มันก้าวถอยหลังเล็กน้อย และนั่นมันเป็นสัญญาณที่พรานป่ารู้ดี ว่ามันพร้อมเข้าจู่โจม ซึ่งพรานโด่งก็ไม่รอให้มันเข้ามาตะปบหัวง่ายๆ แกนั่งลงบนแท่นหิน แล้วล้วงเอาหุ่นปั้นควายธนูออกมาจากเป้คู่ชีพ พลางร่ายคาถาเพียงสองสามคำ ก็เขวี้ยงหุ่นดินปั้น สีดำมาเมื่อมออกไปทันที เมื่อหุ่นควายธนูพ้นจากมือพรานโด่ง มันก็ขยายใหญ่ โดยไม่รอให้ร่างถึงพื้น กล้ามเนื้อทุกส่วนเขม็งเกร็ง เขาสองข้างดำสนิท และแหลมคมจนน่ากลัว และนั่นมันเป็นเวลาเดียวกับไอ้สมิงร้าย กระโดดเพ่นโผนเข้าใส่พอดี สองสัตว์อาคม ถาโถมเข้าหากัน ตรงกลางอากาศ จากการปะทะที่รุนแรงทำให้เกิดเสียงดังสนั่นไปทั้งราวป่า สัตว์ทั้งสอง หล่นลงมายืนจังก้า เผชิญหน้ากันอยู่ตรงพื้น ระหว่างก้อนหินกับต้นไม้ใหญ่ ที่พรานทั้งสองนั่งมองด้วยใจเต้นระทึก ควายธนู ก้มหัวต่ำ พลางส่ายเขาไปมา พร้อมกับตะกุยขาทั้งสี่จนฝุ่นฟุ้งกระจาย แล้วทะยานเข้าใส่ไอ้สมิงตาเดียวทันที ไอ้สมิงโหด ที่จดจ้องอยู่ก่อนแล้ว มันไม่รอช้า กระโดดผึงพุ่งหัวที่ใหญ่โต สวนเข้าใส่ควายธนูอย่างดุร้ายและรุนแรง จนเกิดเสียงดังลั่น อย่างกับตึกทั้งหลัง ถูกทุบด้วยค้อนขนาดใหญ่ พลัน หัวของควายอาคม ถึงกับแตกกระจาย กลายเป็นฝุ่นดิน ร่วงหล่นลงพื้น หมดหนทางต่อสู้ ด้วยเพราะแรงที่มหาศาล บวกกับร่างกายที่ใหญ่โตมหึมาของไอ้สมิงตาเดียว พรานทั้งสอง ถึงกับตะลึง พวกเขากำลังตกที่นั่งลำบาก พรานโด่งเริ่มรู้สึกเสียใจ ที่เขาอาจจะพาเพื่อนมาตาย เพราะความโมโหจนขาดสติ แต่พรานเอี่ยมเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ เฮ้ย กูอยู่นี่ไอ้สมิงขี้ขลาด มึงรู้ไหม กูนี่แหละที่ยิงมึงจนตาบอด ถ้ามึงเก่งจริง มากินกูนี่ พรานเอี่ยมตะโกนท้าทายลั่นป่า ไอ้เอี่ยม มึงทำอะไร มึงเงียบ พรานเอี่ยมตะคอกกลับ อย่างที่ไม่เคยพูดมาก่อน พรานโด่งจึงต้องทำตาม แล้วเก็บความสงสัยไว้ ไอ้สมิงตาเดียว หันกวับกลับมาทางพรานเอี่ยมทันที มันจ้องมองด้วยดวงตาดุร้าย และอาฆาตแค้น แล้ววิ่งทะยานโถมเข้าชนต้นไม้อย่างแรง จนพรานเอี่ยมต้องรีบจับตรึงต้นไม้ไว้ ไอ้สมิงโหด มันวิ่งเข้าชนใส่โคนต้น ครั้งแล้ว ครั้งเล่า ไม้พรานป่าตกลงเบื้องล่าง แต่พรานเอี่ยมก็เกาะไว้อย่างเหนียวแน่น ไอ้สมิงตาเดียว มันอ้าปากคำรามอย่างโกรธแค้น เพราะไม่สามารถเขย่าร่างเหยื่อให้ร่วงหล่นลงได้ และนั่นคือสิ่งที่พรานเอี่ยมรอคอย แกยกปืนที่บรรจุกระสุนอาคมไว้จนเต็มรังเพลิง ขึ้นเล็งด้วยมือเดียว แล้วลั่นไกทันที กระสุนลูกเหล็ก ปลิวหวือเข้าปากไอ้สมิงที่กำลังอ้าปากส่งเสียงคำรามอย่างแม่นยำ ลูกปืนอาคม ลื่นไหลเข้าคออย่างรวดเร็ว มันผ่านลงไปสู่ลำไส้ และเพียงอึดใจ ก็เกิดระเบิดเสียงหนักอัดแน่น จนท้องไอ้สมิงตาเดียวแตกกระจาย เศษชิ้นเนื้อปลิวว่อน เลือดสาดกระเซ็น ไปติดอยู่บนกิ่งไม้ใบหญ้าจนเหม็นคละคลุ้ง ทั้งสองพลาน นั่งรอจนกระทั่งเช้า จึงลงมาดูซากไอ้สมิงตาเดียว ที่ร่างกายยังคงสภาพเป็นเสือ แต่แหลกเละจากแรงระเบิดของกระสุนอาคม ซึ่งพลานโด่งเพิ่งจะเข้าใจในสิ่งที่พลานเอี่ยมทำเมื่อคืน ข้าขอบใจเองมากในเอี่ยม ถ้าไม่ได้เองช่วย ข้าคงเสียใจ และตายตาไม่หลับแน่ๆ เพราะข้าคือต้นเหตุของความยากลำบากทั้งหมด เอ็งพูดอะไรวะ ถ้าหาต้นเหตุจริงๆ ก็คงเป็นเราทั้งสองคน เพราะไม่ตามล่ามันเสียตั้งแต่วันนั้น ปล่อยให้มันมาฆ่าไอเด่นได้ พลานเอี่ยมพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย ซึ่งพลานโด่งก็ไม่ได้ตอบอะไร เพราะรู้สึกจุกอยู่ในอก ได้แต่เดินมาตบไหล่เพื่อนเบาๆ และพากันเดินทางกลับบ้าน โดยปล่อยซากของไอ้สมิงตาเดียวให้เป็นอาหารของนกหนูต่อไป และนี่คือเรื่องทั้งหมดค่ะ